สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับข่าวอัลมอนนิวส์วันนี้เราเจอเหตุการณ์สุดช็อกนะคะเนี่ยตอนนี้เราเจอนักโทษชายสีเทียนกำลังแหกคุกหนีค่ะนี่คือภาพเหตุการณ์ในสอนอแมวอ้วนตุยค่ะ และนี่คือภาพคนร้ายหลังแหกคุกค่ะเราจับได้แล้วค่ะ